สวัสดีค่ะ บ้านอิงไพรีสอร์ทยินดีต้อนรับนะคะ มื้อนี้สิพามานับต้นยางค่ะ พอดี มาป้ายเอาสีค่ะ มาป้ายต้นยาง เพื่อที่สิเบิ่งว่า ต้นยางที่เฮาสิกรีดนี่มันได้จักต้นเนาะค่ะ พากันมาไฮ่ค่ะมื้อนี้ มาไฮ่ยาง มาป่ายาง แล้วก็สินับยาง นับต้นยาง เพื่อที่สิได้รู้ว่า เฮาต้องซื้อถ้วยใส่ยางนะคะ ถ้วยรองน้ำยางนี่จักใบเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มนับกันเลย ก็สิป้ายสีไว้แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าสิได้ฮู้เนาะค่ะว่าต้นใดสิได้กรีดได้ ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นนี่สูงขึ้นมาประมาณเมตรครึ่งเนาะค่ะ ให้ได้ 25 ถึง 30 เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวมานับกันเลยทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 <laughs> มันยังบ่ใหญ่ไปแต้มมันหยัง <laughs> คนแต้มสีก็แต้มไปเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาไฮ่พอมีแฮง มาได้เบิ่งผลผลิตที่ปลูกไว้กะมีความสุขแล้วค่ะ เดี๋ยว ประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกานะคะ ธันวากะสิเปิดกรีด โอ้ย รถกะโยก ทางไปไฮ่ ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องบ้านอิงไพนำแหน่เด้อค่ะ กลับบ้านไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ